ที่นี่คือโครงการ warehouse หรือโครงการโกดังให้เช่าที่ลูกค้าสามารถ c ั s t o m i z ไมได้เลยนะครับว่าอยากได้โกดังขนาดเท่าไหร่อยากได้ที่ทำเลไหนหรือกระทั่งว่าอยากได้บัตเจ็ตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเจ้าของโครงการนี้นะครับเขามีโมเดลธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะทั้งในมุมของเราเป็นพาร์ทเนอร์เขาหรือว่าเราเป็นลูกค้าของเขาครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักโมเดลธุรกิจของบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นครับบริษัทนี้จะมีโมเดลธุรกิจเป็นยังไงบ้าง จะน่าสนใจขนาดไหนมาครับเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันครับสวัสดีครับผมวินกูรูดิวิ่งนะครับวันนี้ครับเราอยู่ที่โครงการ Happy ้เรียลเอสเตท7คอนกรุดนะครับซึ่งเป็นโครงการ w ว r e h o u ส์หรือโครงการโกดังให้เช่านั่นเองครับเจ้าของโครงการนี้นะครับคือบริษัทมีสุขคอป์ปอเรชั่น2006นะฮะซึ่งบริษัทนี้ครับเขามีประสบการณ์การทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มามากกว่า15ปีนะครับ โดยระยะเวลา2ปีที่ผ่านมานี้ฮะ เขามีโครงการโกดังให้เช่าในลักษณะนี้นะครับมากถึง31โครงการด้วยกันนะครับต้องบอกว่าอัตราการเติบโตเนี่ยสูงมากๆเลยครับหลายๆคนคงคิดนะครับว่าเฮ้ยนี่มันก็เป็นโครงการโกดังให้เช่าปกตินี่ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใหม่เลยต้องบอกงี้นะครับว่าถ้าไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษเนี่ยผมไม่พาทุกคนมาดูหรอกนะครับรู้ไหมครับว่าปัญหาหลักๆของคนที่จะหาโกดังเพื่อที่จะเช่าทําธุรกิจเนี่ยครับคืออะไรฮะเรื่องแรกเลยครับคือการที่จะหานะฮะขนาดของโกดังที่เหมาะสมกับ business scale ของเรา มันค่อนข้างลําบากครับและข้อที่2ครับต่อให้เราเจอขนาดที่เหมาะสมแล้วเนี่ยบางทีฮะทําเลนะครับที่เขามีให้เช่าเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ของเราก็ได้ครับหรือเราเจอขนาดที่เหมาะสมแล้วเจอทําเลที่เหมาะสมแล้วครับแต่บัตเจตก็ยังสูงเกินไปอยู่ดีครับดังนั้นนะครับบริษัทมีสุขคอป์ปอเรชั่นเขามีนวัตกรรมที่เรียกว่านวัตกรรมโกดังสังสรงเพื่อให้เช่าครับความหมายก็ตรงตามตัวเลยครับว่าเขาจะสร้างโกดังขึ้นมาตามความต้องการของลูกค้าเพื่อปล่อยเช่าให้กับลูกค้า ซึ่งในที่นี้ครับลูกค้าเนี่ยสามารถคัส t ตอมไมซ์ได้เลยนะว่าอยากได้โกดังที่มีขนาดเท่าไหร่นะครับเลือกให้มันเหมาะสมกับโมเดลธุรกิจของเราได้เลยครับโดยขนาดเริ่มต้นนะครับที่จะสามารถสร้างได้เนี่ยสร้างได้ตั้งแต่100ตารางเมตรไปจนถึง3000ตารางเมตรเลยนะครับ เรื่องขนาดจบไปแล้วนะครับและอีกเรื่องที่สําคัญเหมือนกันครับคือเรื่องทําเลที่ตั้งครับสามารถเลือกได้เลยนะว่าอยากจะได้โกดังในทําเลไหนครับโดยพื้นที่นะครับที่บริษัทมีให้บริการเนี่ยจะมีทั้งเขตกรุงเทพปริมณฑลรวมไปถึงโซน EEC ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแทบจะครอบคลุมในทุกๆพื้นที่เลยครับและมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมบอกไว้เมื่อครู่นี้และเป็นเรื่องที่สําคัญไม่แพ้กันเลยนะครับคือบริษัทมีสุขคอป์ปอเรชั่นครับเขาสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ําได้ครับเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับลองดูรอบๆตัวผมนี้นะครับโครงสร้างต่างๆที่เราเห็นภายในโกดังนี้นะไม่ว่าจะเป็นเสาเป็นคานเหล็กเส้นรวมไปถึงเมทัลชี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับถูกผลิตจากบริษัทมีสุขคอป์ปอเรชั่นทั้งหมดเลยครับ และนะฮะโมเดลธุรกิจนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะโมเดลธุรกิจสําคัญของบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชันครับคือการผลิตโครงสร้างหลักต่างๆเหล่านี้และขายออกไปครับ ดังนั้นครับการที่เขามาเป็นต้นน้ําแบบนี้ครับเขาเป็นผู้ผลิตแบบนี้เขาจึงสามารถควบคุมคอสการก่อสร้างให้อยู่ในระดับที่ต่ําได้นะครับเราก็สามารถเช่าได้ในราคาที่ถูกขึ้นด้วยครับและอีกหนึ่งแฟกเตอร์สําคัญนะครับที่ทําให้เขาสามารถควบคุมคอสการก่อสร้างให้ไม่สูงจนเกินไปได้เนี่ยคือโมเดลการหาที่ดินเพื่อมาพัฒนาเป็นโกดังของบริษัทมีสุคอ์ปอเรชั่นครับทางบริษัทนะครับเลือกใช้โมเดลการร่วมทุนกับพาร์ทเนอร์นะครับนั่นหมายความว่าบริษัทนะครับ จะไปหาพาร์ทเนอร์ที่มีที่ดินนะครับและร่วมกันพัฒนาเป็นโกดังขึ้นมาฮะดังนั้นหมายความว่าบริษัทไม่จําเป็นจะต้องไปซื้อที่ดินมาพัฒนาครับเมื่อไม่ต้องซื้อที่ดินมาครับต้นทุนในส่วนค่าที่ดินและค่าดอกเบี้ยที่ต้องไปกู้ธนาคารมันก็ไม่มีครับมันจึงเป็นเหตุผลนะฮะที่ทําให้ต้นทุนต่างๆของบริษัทเนี่ยต่ามากๆครับ ประเภทธุรกิจของบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่นครับไม่ได้มีแค่โกดังให้เช่าอย่างที่เราไปดูเมื่อครู่นี้นะครับถ้าเราแบ่งตามประเภทนะครับจะแบ่งได้เป็น3อย่างหลักๆครับอย่างแรกคือโกดังให้เช่าที่เราไปดูมาแล้วเมื่อครู่นี้นะครับอย่างที่2ครับคือผลิตและจําหน่ายวัสดุก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับและ3ครับคือจําหน่ายบ้านน็อกดาวน์นะครับและที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสํานักงานใหญ่และเป็นคลังเก็บสินค้าของบริษัทมีสุคอป์ปอเรชั่นครับดังนั้นนะครับพวกโครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล็ก คานเสานะครับเมทัลชีตเนี่ยจะถูกผลิตและจัดเก็บไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสั่งสร้างโกดังเพื่อที่จะเช่านะโครงสร้างหลักทั้งหมดครับจะถูกผลิตขึ้นที่นี่นะฮะและถูกยกไปประกอบที่หน้าไซต์งานอีกทีครับ mm hmm. การทําแบบนี้ครับจะเป็นการช่วยประหยัดเวลานะครับในการก่อสร้างขึ้นเยอะมากๆถ้าเทียบกับ p r o c e s การก่อสร้างแบบปกตินะครับ ผมคิดว่านะครับสิ่งที่ทำให้บริษัทมีสุขคอ์ปอเรชันเติบโตอย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาสั้นๆได้แบบนี้เป็นเพราะกลยุทธ์ในการทำธุรกิจของเขาครับ กลับมาเรื่องแรกนะครับที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าโมเดลหลักของเขาเนี่ยคือการทําโกดังสั่งสร้างเพื่อให้เช่าดังนั้นหมายความว่าการที่เขาจะสร้างโกดังสักทีหนึ่งครับมันจะต้องมีดีมานมันจะต้องมีความต้องการให้เช่าก่อนเขาถึงจะไปลงทุนสร้างมันดังนั้นการทําแบบนี้ครับมันเป็นการช่วยลดความเสี่ยงมากๆทั้งในมุมของบริษัทเองและในมุมของพาร์ทเนอร์ผู้ร่วมทุนกับบริษัทด้วยนะครับดังนั้นการขึ้นโครงการแต่ละครั้งครับจะมีความเสี่ยงน้อยมากๆครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณเฉลิมนะครับประธานบริษัทมีสุคอร์ปอเรชันนะครับกับสวัสดีพี่เฉลิมด้วยนะคะครับสวัสดีครับคือคืออย่างนี้นะครับพี่เฉลิมอยากจะรบกวนสอบถามพี่เฉลิมนะครับว่าสมมติถ้ามีคนอยากจะมาเข้าร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับทางบริษัทมีสุคอร์ปอเรชันอย่างเงี้ยครับจะสามารถมาเข้าร่วมในรูปแบบไหนได้บ้างครับปัจจุบันเราร่วมจอยกับพาร์ทเนอร์ในสองรูปแบบนะครับครับผมแบบแรกก็คือกรณีเจ้าของที่ดินที่มีที่ดินนะครับ อยากจะใช้ที่ดินเป็นประโยชน์เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเจอภาษีที่ดินที่สิบผูกสร้างนะครับไม่อยากเสียภาษีที่ดินที่สิบผูกสร้างก็มาจรในรูปแบบการเป็นหุ้นส่วนครับนะครับโดยรูปแบบของการลงทุนคือทางแฮปปี้เรสท์เอสเตเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ลงทุนในที่ดินของท่านนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราได้ค่าเช่ามาปั๊บนะครับรายได้จากค่าเช่าเรามาแบ่งกันนะครับตามสัดส่วนนะครับแล้วแต่ทำเลทำเลไหนที่สามารถเก็บค่าเช่าได้เยอะนะครับส่วนของ เจ้าของที่ดินก็จะได <C rap. S 2> so like ้เยอะขึ้นนะครับคาเนอร์ในส่วนนี้เนี่ยเจ้าของที่ดินไม่ต้องทําอะไรเลยนะครับก็จะมีในส่วนของการเซ็นใบอนุญาตก่อสร้างอะไรพวกนี้อย่างเดียวนะแล้วก็หลังจากนั้นก็รอรับเงินได้เลยนะครับนี่คือส่วนแรกนะครับส่วนส่วนที่2ก็คือกรณีที่เจ้าของที่ดินนะครับก็อยากพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าไม่รู้จะไปพัฒนายังไงครับผนะครับแล้วก็ คือมีทุนนะครับมีทุนด้วยอยากพัฒนาโครงการนะครับก็มาจอยในรูปแบบของเป็นรูปแบบกันเป็นนักลงทุนนะครับโดยแฮปปี้นะครับจะเป็นเชนในการรับบริหารโครงการให้คอนเซปต์เหมือนการบริหารโครงการโรงแรมนะครับที่เป็นเชนการบริหารโรงแรมแต่เปลี่ยนการบริหารโรงแรมมาเป็นการบริหารโกดังแทนครับโดยรูปแบบก็คือทางนักลงทุนและเจ้าของที่ดินนะครับลงทุนทั้งหมดนะครับลงทุนท่าก่อสร้างสาระโคกนะครับ ทางแฮปปี้เรอเสเต์นะครับเราก็จะพัฒนาเขียนผังวางแบบนะครับทุกอย่างนะครับหาผู้เช่าเก็บค่าเช่าติดตามนี่นะครับทุกอย่างกระบวนการทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการทาร่วมจอยกันนะครับครับก็จะคล้ายๆกับเชนโรงแรมอย่างที่พี่คล้ายๆกับเชโรฉลิมบอกเลยใช่ไหมครับก็คือแค่เอาเงินลงทุนไปที่เหลือทางแฮปปี้จัดการบริหารเปเนอชั่นทั้งหมดเลยบเปเนอชั่นให้ครับบริหารพัฒนาสังหารไปซับจนจนมีผู้เช่า <c oughs> นะครับแล้วหลังจากมีผู้เช่าปั๊บเนี่ยเราก็เริ่มสร้างนะครับคอเ็ป็์ไปนละนอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าการก่อสร้างเราเนี่ยเราใช้ระยะเวลาการก่อสร้างประมาณ2เดือนสั้นมาก <นะ S 1> เลยนะครับใช่แล,แล้วการพัฒนาโครงการของนักลงทุนเนี่ยก็ประคั่งปลอดภัยครับเพราะว่าหลังจากได้ลูกค้าเท่านั้นเราถึงจะสร้างคร <c oughs> ับวิธีการพัฒนาโครงการของเราเนี่ยโดยรูปแบบการแฮปปี้เลอเอสเตทเนี่ยเราไม่ได้พัฒนาโครงการทั้งหมดเต็มพื้นที่นะครับวิธีการเนี่ยเราค่อย ค่อยเป็นค่อยไปครับมีลูกค้า1ห,หลังนะครับเราก็สร้าง1ห,หลัง2หลังเราสร้าง2หลังดังนั้นในการลงทุนรูปแบบของนักลงทุนนี่ก็จะสบายใจหน่อยว่า,าใช้เงินลงทุนเริ่มต้นไม่เยอะนะครับส่วนขนาดที่ดินที่จะร,ร่วมพัฒนาโครงการด้วยกันเนี่ยนะครับอย่างน้อยประมาณสักสาไร่ถ้าส่วนอื่นอยากจะมาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับบริษัทแฮปปี้นะครับสามารถเข้ามาร่วมได้ไหมครับ ก็ปัจจุบันของแฮปปี้แฟนชัยนะครับเรามีรูปแบบของการขายพวกวัสดุก่อสร้างด้วยนะครับนอกจากสังหาริยัพย์นะครับก็ขายวัสดุก่อสร้างขายโกดังโรงงานเสร็จรูปด้วยนะครับนักลงทุนท่านไหนอยากจะทําโกดังอยากจะทําโรงงานเราก็รับสั่งกันนะครับเนื่องจากว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยในการทำการก่อสร้างปัจจุบัน13ปีมาแล้วนะครับในการทําก่อสร้างด้วยระบบเสร็จเรูปเราผลิตในโรงงานนะครับเมื่อลูกค้าสั่งออาเดอร์มาแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ผลิต ในโรงงานประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับไปติดตั้งประมาณเดือนกว่านะครับและนอกจากนั้นทางเราก็ยังมีการหาพาร์ทเนอร์ร่วมแฟนชส์ด้วยกันด้วยนะครับเป็นแฟนชส์ตัวแทนจำหน่ายนะครับเหมือนกับแฟนชายทั่วไปเกี่ยวกับแฟรนไชส์สังหาระฮะแต่ว่าเป็นรูปแบบแฟนชส์ควบวงจรเป็นแฟนชส์ก่อสร้างและสังหาริมทรัพย์ควบวงจรตั้งแต่วัสดุก่อสร้างจนถึงสังหาริมทรัพย์ครับ ครับก็คือสามารถร่วมเป็นพาร์ทเนอร์ได้ในหลายส่วนเนาะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเจ้าของที่อย่างเดียวถูกต้องครับใช่ไหมครับอ่าและที่นี้ครับผมว่าเป็นคําถามสําคัญที่หลายๆท่านน่าจะอยากทราบนะครับว่าบัตเจตหรืองบประมาณในการเข้าร่วมเป็นพาร์ทเนอร์ครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้างครับพี่เฉลถ้ากรณีเป็นเจ้าของที่ดินนะครับครับที่ให้เราพัฒนาเองกรณีเคสที่ให้เราพัฒนาเองเอาที่ดินมาร่วมเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ต้องลงทุนเลยครับนะครับ ต้องเป็นที่ดินที่ปลอดปลอดจำบนะครับเป็นที่ดินที่ปลอดจำงแล้วก็อย่างน้อยประมาณ3ไร่นะครับพื้นที่กรุงเทพปริมทะลตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับอย่างที่2ก็คือกรณีลงทุนนะครับลงทุนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องเหมือนเดิมก็อย่างน้อยต้องมีประมาณสักสามไร่นะครับการลงทุนขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อยต้องมีประมาณเริ่มต้นนะสักสามล้านก็เริ่มธุรกิจได้ละใช่อันนี้คือธุรกิจโกดังหรือว่าโกดังให้เช่าเริ่มโกดังได้เลยสามล้านบาทครับ ก็รูปแบบก็คือทางนักลงทุนเนี่ยนะฮะก็จะสั่งสร้างกับแฮปปี้นะครับแฮปปี้ก็บริหารจัดการวางผังขออนุญาตนะครับหาลูกค้ามาให้ท่านเช่านะครับเมื่อมีลูกค้าเช่าแล้วเนี่ยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากผู้เช่าเนี่ยนะครับนักลงทุนก็จะเป็นคนเก็บครับตัวนักลงทุนเองนะครับก็จะจ่ายผลตอบแทนเป็นรูปแบบของค่าบริหารค่าตลาดให้ครับผมถ้าไม่มีรายได้ก็มันยังไม่ต้องจ่ายอ่านี่คือเงินลงทุนนะครับส่วนอีก กลุ่มหนึ่งก็คือสําหรับท่านที่สนใจเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับอยากลงทุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อยากทำอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายครับอยากอยู่เข้ามาอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าขาดเงินทุนขนาดปริปมาณมากนะครับก็เข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์ในรูปแบบของแฟรนไชส์เราได้ครับนะครับโดยรูปแบบเราเราสมัครเป็นรูปแบบซับเดลเลอร์นะครับกับเดลเลอร์นะครับ ต้องบอกว่าค่าแฟรนไชส์เนี่ยก็ไม่ได้สูงเหมือนแฟรนไชส์ในท้องตลาดนะครับซึ่งแฟรนไชส์ในท้องตลาดที่เรามีอยู่หลายๆแฟรนไชส์ที่เป็นแฟรนไชส์อสังหาเนี่ยอย่างน้อยก็หลักประมาณสักสามสี่แสนขึ้นไปหลักหลายแสนขึ้นหาหลักหลายแสนขึ้นนะครับแต่ของเราต้องบอกว่าหลักหมื่นนะฮะต้องบอกว่าหลักหมื่นก็หลักหมื่นเลยละครับใช่ก็หลักหมื่นนะฮะก็สนใจใครสนใจก็ก็สอบถามทางวิดีโอนี้ได้นะครับหรือไม่งั้นก็ลองคลิกดูนะครับ Happy แฟรนไชส์นะครับเข้ามาคุยรายละเอียดก่อนนะครัับบเรราามีหหลยตแนน่งะค ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่จําเป็นว่าจะต้องมีที่ดินถึงจะสามารถมาเป็นพาร์ทเนอร์มาร่วมงานกันได้ต้องอยากเป็นเจ้าของเฟรนช์ชาอยากเป็นซับดิวเลอร์อยากเป็นผู้ร่วมทุนอยากเป็นนักลงทุนแทบจะทุกภาคส่วนเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อกับทางแฮปปี้ได้นะครับมาพูดคุยกันได้มาพูดคุยก่อนครับถูกต้องก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับสาหรับท่านไหนที่สนใจธุรกิจก่อสร้างไร้สารวิซัพนะครับแฮปปี้แฟนชาเนี่ยเราก็เปิดรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าร่วมจอยธุรกิจกันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของน ที่มาพัฒนาโครงการและก็ให้ทางเราช่วยบริหารจัดการให้หรือแม้แต่ท่านที่สนใจธุรกิจก่อสร้างและสินทรัพย์ที่เป็นรูปแบบแฟรนไชส์นะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะครับผ่าน Li น์ ID@ ดี @happyfranchise หรือว่าติดต่อคนที่ให้วิดีโอนี้กับท่านก็ได้นะครับนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เฉลิมมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นโมเดลธุรกิจของบริษัทมีสุขคอ์ปอเรชั่นที่ผมพาทุกคนมาดูกันในวันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากเข้าร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับทางบริษัทหรือว่าอยากจะเช่านะครับโกดังของบริษัทเนี่ยก็สามารถติดต่อไปนะครับผ่าน Li n e ID เดียแอดแทบปี้เฟรนชายนะครับเพื่อพูดคุยและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับในคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปอยู่ที่โครงการไหนก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ